ตะลึงเหลือเชื่อยุงหายไปทันที
โอ้ช่วงนี้ยุงเยอะอย่าปล่อยให้ยุงกัดเหลือเชื่อเทสิ่งนี้ลงไป ยุงหายเรียบใน1 นาทีแถมบ้านหอมจึ้ง
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้ยุงยังเยอะอยู่ค่ะยังมีฝนตกสลับกับร้อนนะคะ ยุงมากัดเราค่ะอู้กัดเนื้อกัดตัวเจ็บไปหมดนะคะ อย่าปล่อยให้ยุงกัดจ้าวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรไล่ยุงวิธีที่ง่ายที่สุดเห็นผลจริง เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรนี้ไล่ยุงหายเรียบยุงมดแมลงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงหวีแมลงวันแมลงสาบหนูปลวกหายเรียบไม่มีเหลือด้วยสูตรนี้เลยจ้าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากอย่าปล่อยให้ยุงกัดแข้งกัดขาและกัดลูกของเรานะคะทำสูตรนี้ด่วนเลยวัสดุอุปกรณ์ไม่ยากค่ะ
ยุง
อันดับแรกนะคะ เป็นยากันยุงนะคะ ทุกคนใช้ได้ทุกสีทุกยี่ห้อเลยนะค่ะ เป็นมะนาวนะ เพื่อนๆมีมะกรูดใช้ได้เหมือนกันค่ะ อันดับต่อไปเป็นน้ำตาลทรายและน้ำส้มสายชูจ้าก็เป็นขวดนะ หากันเลยค่ะทุกคนเตรียมยากันยุงมาเลยจ้ะชามมาเลยนะคะ สูตรง่ายๆไล่ยุงหนีไกลหายเกลี้ยงบ้านเกลี้ยงสวน สูตรนี้ไม่ต้องจุดยากันยุงให้เหม็นควันค่ะทุกคนค่ะ
แนะนำนะคะช่วงนี้ยุงเยอะจริงทำไว้หลายๆแก้วหลายๆขวดเลยนะคะวางยากันยุงใส่ไปในชามเลยและก็เทน้ำสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะแช่ไว้อยู่ที่ประมาณนะคะ1หรือ2นาทีนะคะหลายท่านจะสงสัยเนาะเทน้ำใส่ไปในยากันยุงทำไมให้ฤทธิ์ในยากันยุงเขาละลายออกมาจ้าเพื่อให้การกำจัดยุงมีประสิทธิภาพสูงอันดับต่อไปค่ะเตรียมขวดมาเลยทุกคน
แล้วก็ เพื่อ
ขวดเปล่าอย่าทิ้งจ้าแล้วก็บีบตรงกลางแบบนี้นะคะและใช้กรรไกรตัดค่ะตัดให้เป็นลักษณะเหมือนถ้วยเหมือนแก้วแบบนี้เลยค่ะ ตัดไปแล้วเขาจะคมๆเนาะเพื่อนๆก็กลัวจะบาดมือก็ใช้ไฟแช็กนะคะมาลนนะคะลบคมค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ลนไปรอบปากขวดแบบนี้เลยจ้าทุกคนไม่บาดไม้บาดมือเรานะคะ ได้แล้วจ้าแก้วดักยุงเพื่อนๆทดสอบดูไม่บาดมือจริงๆด้วยทุกคนทำกันดูนะคะ มีเป็นถ้วยค่ะแม่ได้เหมือนกันค่ะถ้วยเก่าถ้วยใหม่ได้หมดเลยเราละลายยากันยุงครบ1หรือ2นาทีแล้วค่ะโอ้เขาก็จะอ่อนย้วยอย่างนี้เลยค่ะ สูตรไล่ยุงประสิทธิภาพสูงกำจัดยุงได้ดีมากแถมบ้านหอมฟุ้งนะคะก็หยิบยากันยุงมาค่ะทุกคนเขาจะอ่อนๆหน่อยเนาะแล้วก็หักยากันยุงค่ะใส่ไปใน แก้วพลาสติกของเรานะคะหรือใส่ไปในถ้วยเลยจ้ะ นั่งทำงานอยู่ตรงไหนทำสูตรนี้ไปวางไว้ใต้โต๊ะทำงานทำงานอยู่ในสวนค่ะแม่ก็เอาสูตรนี้ค่ะไปวางไว้ใกล้ๆตัวเลยจ้า ยังมียากันยุงนะคะเหลือในชามใหญ่ๆนะคะแล้วก็บี้ๆบดๆหน่อยนะคะ เราก็จะได้สูตรไล่ยุงแบบ3ภาชนะเลยค่ะเทน้ำสะอาดใส่ไปนิดเดียวนะคะถ้วยเลยนะคะและก็ใส่ลงไป ในแก้วที่เราทำนะคะแก้ว DIY แก้วดักยุงค่ะและใส่สิ่งนี้ค่ะน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูค่ะมีกลิ่นที่มดหนอนแมลงไม่ชอบ ยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูแมลงสาบแมลงวันไม่ชอบเช่นกันค่ะ นี่แถมน้ำส้มสายชูนะคะยังทำให้สูตรไล่ยุงของเรามีประสิทธิภาพสูงมากๆเก็บได้นานส่วนในชามใหญ่ๆแบบนี้นะคะสูตรไล่ยุงของเราแม่ก้อยใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณนะคะ1แก้วเลยนะและอันดับต่อไปใส่สิ่งนี้ค่ะน้ำตาลทรายค่ะตักใส่ลงไปเลยนะคะ1แก้วค่ะต่อ1ถ้วย1ชามอย่างนี้เลยนะคะน้ำตาลทรายนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าละลายไปในน้ำนานๆหมักไว้หลายวันน้ำตาลทรายธรรมดาจะกลายเป็นน้ำส้มสายชูค่ะจะมีฤทธิ์กำจัดยุงมดแมลงได้ดีมากๆเพื่อนๆไปลองทำเลย สูตรนี้จะไล่ยุงได้ประมาณเท่าไหร่คะแม่จากที่แม่ก้อยทดลองนะคะอยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์พอครบ2อาทิตย์เพื่อนๆก็เติมน้ำแล้วก็เติมน้ำส้มสายชูเติมน้ำตาลลงไปแบบนี้จ้ะอันนี้อีกถ้วยหนึ่งเนาะแม่ก้อยก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย ถ้วยใหญ่ค่ะแม่ถ้วยใหญ่ก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะนะ ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะคือมะนาวมีกรดซิตริกและกรดมาริกพามาเลยมีฤทธิ์เป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติเราก็บีบมะนาวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนเปลือกนะคะไม่ต้องโยนทิ้งค่ะใส่ไปในนี้เลยจ้ะ เพื่อนท่านไหนนะคะมีมะกรูดยิ่งดีมากๆใส่มะกรูดลงไปเลยนะคะบ้านใครที่มีห้องที่ติดมุ้งลวดนะคะนำสูตรนี้นะคะไปฉีดพ่นตรงตะแกรงมุ้งลวดเลยจ้ะไล่ยุงได้เห็นผลมาก เสร็จแล้วค่ะทุกคนสูตรไล่ยุงหายเรียบเกลี้ยงทั้งบ้านเกลี้ยงทั้งสวนนะคะแถมยังไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟลายแดงนะคะไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกก็คือเห็นอย่างเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเนาะก็ไปวางไว้ตรงนั้น แม่ก็มาวางไว้ในห้องนั่งเล่นของลูกๆเลยค่ะวางไว้ในห้องนั่งเล่นห้องรับแขกห้องนอนห้องรับประทานอาหารห้องครัว แม่ก้อยก็วางไว้ตรงนี้นะคะมุมมืดมุมอับ มุมชื้นแต่ตรงนี้นะคะแม่ก้อยวางไว้ในห้องรับแขกนะคะ ลูกๆเขาชอบมานั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้เนาะอย่าให้ยุงกัดลูกของเรานะคะอันตรายมากทุกคนทานข้าวตอนเย็นๆค่ะแม่ยุงกัดแข้งกัดขาไม่ไหวแล้วค่ะแม่ขาฝนตกเยอะนี่ยุงจริงๆพูดไปแล้วก็โดนยุงกัดค่ะทุกคนนี่นำสูตรนี้ค่ะไปวางใต้โต๊ะอาหารเลยค่ะหรือใต้โต๊ะทำงานนะคะ
นั่ง
เพื่อนๆแม่ก็วางไว้ใต้โต๊ะรับประทานอาหารเลยตรงประตูทางเข้าทางออกตรงนี้สำคัญมากค่ะไปวางไว้ตรงประตูทางเข้าทางออกเลยค่ะทุกคนคือสาเหตุที่ยุงเข้าบ้านแล้วเนาะก็ตรงประตูนี่แหละค่ะทุกคนแล้วก็วางสูตรไล่ยุงไว้ตรงประตูค่ะประตูทางเข้าบ้านหรือประตูห้องนอนอันดับต่อไปค่ะเรามาทำสเปรย์ไล่ยุงที่ง่ายที่สุดเรียกว่าครึ่งชีวิตเกิดมาเพิ่งรู้ค่ะทำแบบนี้ในชามนี้เนาะที่เราทำไปแล้วนะคะมียากันยุงใส่น้ำใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะและเพิ่มประสิทธิภาพสูงเพราะว่าเราทำเป็นสเปรย์เนาะเราใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะละลายให้เข้ากันนะคะแล้วเพื่อนๆก็นำไปใส่ในสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะ
ค่ะ
ปลายฟอกกี้นี่แม่ก้อยเอาเศษผ้าไว้แบบนี้นะเพื่อกันการอุดตันนะแล้วเราก็เท สูตรสเปรย์ไล่ยุงแบบง่ายๆค่ะทุกคนทำใช้เลยดีมากค่ะสเปรย์ไล่ยุงไล่มดไล่แมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูแมลงสาบเราทำได้เองมาทุกคนทานอาหารตรงไหนทานข้าวตรงไหนนะคะก็ไปฉีดเลยจ้ะฉีดใต้มุมอับๆมุมมืดๆนะคะยุงเขาก็จะชอบมาอยู่ตรงนั้นเนาะเพื่อนๆก็ฉีดไปเลยจ้า
เสร็จแล้ว
ไล่ยุงไล่มดไล่แมลงแมลงหวีแมลงวันแมลงสาบเอาฉีดไปเลยค่ะทุกคนแมงมุมก็ไล่ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋ากลิ่นหอมนะทุกคนหอมมากอะมะนาวอะหอมจริงลูกนั่งเล่นอยู่ตรงไหนเงียบๆไปดูลูกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเขาจะโดนยุงกัดนะเด็กนี่นั่งไม่รู้ตัวว่าโดนยุงกัดนะนำสูตรนี้ค่ะไปฉีดในห้องนั่งเล่นห้องนอนของลูกเราเลยค่ะแม่ขาต้นไม้ของหนูก็มีมดมีแมลงค่ะฉีดพ่นไล่แมลงค่ะนำสูตรนี้ค่ะไปวางไว้ใต้ต้นไม้เลยต้นไม้ต้นใหญ่ๆสามารถไปแขวนได้เช่นกันนะไล่หนอนผีเสื้อไล่มดไล่แมลงได้ดีมาก
ไม่อยาก โอ้มดดำเพียบเลยค่ะทุกคนใช้สูตรนี้นะ กำจัดมดในดินมดในกระถางมดดำมดแดงปลวกในดินนะคะได้หมดเลยนะ อุ้ยทำใช้เลยทุกคน นี่ ดีจริงดีจริงโอ้มาแชร์เลยมาแชร์เลยมีปัญหานะคะแมลงหนอนนะคะมากินผักค่ะทุกคนทำสูตรนี้ไปวางเลย นี่ กำจัดมดแมลงกำจัดหนอนทุกคนเห็นนะง่ายๆอย่างนี้เลยทำใช้เลยทุกคนมีประโยชน์มาก กำจัดมดแมลงแมลงหวีแมลงวัน อย่างง่ายๆนะคะทุกคน
โอ้พริกแม่ก้อยดกมากทุกคนวางสูตรนี้ไว้ใต้ต้นพริกเลยกำจัดมดในดินมดในกระถางก็ได้จ้าอู้มะม่วงแม่ก้อยดกมากๆค่ะทุกคนทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยจ้า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ